นี่ ซอกหยัง ซอกหยัง นี่ น้ำบ่ทันอาบ ป้อนข้าวนี่นี่แล้วครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ มาถ่าย คลิปนี่นี่ <laughs> เออ อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นน้ำบ่ทันอาบเด้อพี่น้องนี่นี่กินข้าวแล้วจังสิอาบน้ำให้จังสิออกไปสวนจังสิออกไป เอ่อหน้า อืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แต่งอิหยังเหรอ
เมียนกระเป๋า
เอ้ โอ้
เป๋าหลาย
ผู้หญิงกับกระเป๋านี่ไม่ของคู่กันกับรองเท้านะ
ใส่อันใหม่
โอ้คือลายงามแท้
ห้าสิบบาท
อืมห้าสิบบาทซื้อน้ำตลาดพี่น้อง วันนี้ก็ เตรียมตัวไปสวน
จ้ะ
ป้อนข้าวป้อนน้ำ
ก่อนเขานี่นี่แล้วก็สิไปสวน
นี่นี่ เออสิไปสวน จังไปพ้อกัน
เฮ็ดแนวกิน
อืม
จ้ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกินอยู่สวนพุ่น
อ่าหลายคนถามว่าตาหน่อยยังอยู่บ้าน เอ่อ บ้านเช่าอยู่บ่ ยังอยู่อยู่ครับผม
ก็สิเช่าอีกจัก เดือน เดือนหรือสองเดือนบ่
เออประมาณเดือนพฤษภาพุ่นละ
เช่าอีกจัก จ้ะอีกจักสองเดือน
พอดีเฮียนแล้วก็
เฮือนแล้วก็ย้าย
ก็ย้ายไปครับผม
ไปขึ้นขึ้นเรือนใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่พุ่นเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
ย้ายไปอยู่อั่นเรือนเจ้าของเลย
แม่น
ตอนนี้ก็ ยามมื้อเช้าก็เขามาอาบน้ำ มา ซื้อกับข้าว
อืม
แล้วก็
ก็จังจะออกไปสวน
ก็ออกไปพุ่นก็ไปพุ่นยามมื้อแลงก็อาบน้ำอิหยังก็อยู่พุ่นเลย
อืม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ปู่สู่ย่า โอ้ยสู่ย่าปู่บ่กินข้าวแลงพี่น้องอืม
สู่ป้านวลสู่ลูกสู่หลานกินนะพี่น้อง
ครับผมยามกลางเว็นก็ออกไป
จ้ะ
อืม
ไปเรียนอยู่นาพุ่นละ
ไปเล่นอยู่นาไป หากินข้าวแหย่ไข่มดแดงพุ่นละมื้อนี้ว่าสิ
มื้อนี้
ว่าสิไป
แต่หน่อยว่าจะไปแงะไข่มดแดงมาแกงใส่เห็ด
อืม แหย่ไข่มดแดงต้มหอยงมหอยเอา
อืม
อืม
แม่แม่ขี้เก็บอย่าไปกัดเขียวมันสิหัก พี่เน่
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 ฟังแม่จ๋า
อันใดบ่ถูกใจบ่ถูกเอ่อต้องเคียงหูเคียงตาก็ขออภัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ อืม วาจาใดที่ได้กล่าวไป เนาะ อาจสิบ่ถูก ตา บ่ถูกใจก็ขออภัยไว้นำ อืม ก็ขอโทษขออภัยไว้นำ บางเที่ย หลายๆคอมเมนต์ถามว่าตาหน่อยแรง ตาหน่อยก็บางเที่ยก็ เฮาถูกฝ่ายเดียวเนาะแล้วเฮาบ่ได้ตอบโต้อืมบางเที่ยเฮาก็ คอมเมนต์เฮาก็ลบไปเฮาเพื่อเพื่อบ่ให้ เป็นการ เอ่อ ต่อความยาวสาวความยืดเฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่ว่าลางเที่ยเฮาก็ อดบ่ได้อืมเพราะว่าเฮาถูกกระทำแต่ฝ่ายเดียว พอเฮาด่าคืนก็ เนาะคือว่าล่ะ
รับบ่ได้
อืมก็รับบ่ได้ อืม
มันก็คือว่าน่ะเนาะพี่น้องบ่มีผู้ใดดอกที่ ที่ พอถูกด่าแล้วสิยิ้มน่ะพี่น้อง
อืม ตาหน่อย ตาหน่อยก็ ทุกกำลังใจแหละตาหน่อย ติมาเพื่อก่อตาหน่อยก็ขอน้อมน้อมรับไว้ครับผมตาหน่อยก็บ่เคยนั่นอืม
นี่ของฟัง
หูฟังบ่ดี แต่ว่าถ้ามันด่าล่วงเกิน เฮาเกินไปเนาะเสียดสีเฮา หาว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็มันก็เป็นการ ที่ บ่สมควรแต่ว่าแต่
ด่าเฮา ด่าด่าเฮาในสิ่งที่
ว่าตาหน่อยบ่ตอบโต้บางเที่ย มันก็โมโหจน สุดขีดจำกัดของเจ้าของพู้นล่ะจั่งสินะอืม
ด่าเฮาด่าเฮาในสิ่งที่เฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เป็น
อืม แม่น
และคือ แล้ว คือจั่ง ถ้าสมมุติว่าเฮาไปด่าพี่น้องคือจั่งพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เป็นพี่น้องก็สิเครียดคือกันจ้ะพี่น้อง
อืมแต่ว่า ตาหน่อยก็พยายามลบคอมเมนต์ถิ้มเพื่อสิบ่ให้มันเกิดการเสียดสีหรือทะเลาะกันอืม
เฮาก็พยายามบ่ตอบโต้
แต่ว่า วาจาใดตาหน่อยได้ เว้าบ่ดีให้แฟนเอ่อพี่น้องเคียงหูเคียงตาตาหน่อยก็ กราบขอโทษ ขอโทษหลายๆอืม อาจสิว่าตาหน่อย <laughs> แรงบ่เพราะว่าเป็น เอ่อ โมโหนะพี่น้อง ขนาด เด็กน้อยตาดำๆยังว่าให้ได้ครับผม กะเนาะคือว่าล่ะลอยพอพันแม่เอ้าลูกสิกินบ่น้ำ กินน้ำบ่ เปิดออก เปิดออกมึงเปิดออกให้ เอา เอากินกินกินปลาแดกสิไปกินจั่งใดเอากินน้ำเจ้าของนี่เออ อืม กินข้าวกินน้ำแล้ว ออกไปสวน ซอกหน้าซอกหลังอยู่พาลูกซอกครับผม
พ่อกระเป๋าอันนี้เจ้าไปไส
ใส่ ก็ค่อยใส่เงินอยู่
เตี้ย
เออ
ไปเที่ยวมาใส่
ก็นี่เด้ ข้อยว่าสิเปลี่ยนกระเป๋าใหม่อยู่
เตี้ย
อืม
เปลี่ยนไปอันใด
ฮะ
เปลี่ยนไปใส่อันใด
เปลี่ยนไปใส่ใส่ของเจ้า เปลี่ยนไปใส่ของเจ้า อาเจ้า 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 อาเจ้ายังติดปาก โอ้ยเขาติดปากเขาบ่เช็ดให้ลูกหลาข่อย อืม ก่อนค่ำก่อนหัวใจ โอ้ <laughs> กินน้ำ กินกิน คือกวดใหญ่เถอะลูกมันหนักตัวเหรอ ไปเดี๋ยวไปหาเอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ตื่นมาหิวข้าว นกน้อยเนี่ย
ไปอาบน้ำพ่อ
ไปพี่น้อง อันใดที่ตาหน่อยได้กล่าววาจาอันใดบ่สุภาพก็ขออภัยไว้นำเด้อ เด้อพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยนำ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะ ไปก่อน กะมาชี้แจงมาบอกข่าว มากราบขอโทษพี่ๆน้องๆที่ ลางคนเขาเจ้าบ่เห็นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าด่าเฮาจังใดเนาะแต่ว่าเฮาก็ขอโทษขอโทษ ทุกคำเว้าล่ะ บางเที่ย มันบ่ดี บ่ดีบ่งาม ไปก่อนสวัสดีครับ ไปก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่เน่ทุจ้าก่อน พี่เน่ทุจ้าก่อน บ่สนใจแล้วพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
เย็น